กระบะ4ประตูสวยๆนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับส่งสบายๆนะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถสวยคุณภาพดีนะครับ ใครที่มองหาเป็นรถกระบะ4ประตูนะครับในคลิปนี้ก็ผมมีมาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ก็เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยนะครับสวยๆแต่งหล่อๆให้แล้วนะครับสำหรับกระบะ4ประตูนะครับก็เดี๋ยวรอไปดู รายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับว่าน่าใช้มากนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากนะครับ
ในคลิปนี้นะครับก็นี่คันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GLX นะครับ ตัวนี้ก็รถเป็นปี 2010 นะครับเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยๆนะครับ ยกสูงยังไม่มีเข้ามานะครับก็เอาตัวเตี้ยไปก่อนแล้วกันนะครับแต่งหล่อๆจัดทรงสวยๆนะครับ เนียนๆคลีนๆเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมภายนอกเดิมนะครับเดิมหมดเลยนะครับเครื่องตัวเดิมภายในเดิมนะครับ จัดทรงใส่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดู สภาพตัวรถภายนอกรอบๆคันกันก่อนนะครับ สำหรับ Mitsubishi คันนี้นะครับ ใครที่อยากได้คันนี้ไว้ครอบครองนะครับผมบอกเลยว่าส่งเบาๆเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 5,000 ตัวนี้เป็นปี 2010 จดปี 2011 นะครับ 2010.11 นะครับสวยๆนะครับสภาพเนียนๆคลีนๆเลยนะครับ บอดี้สวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ จะทรงใส่ล้อแม็กแต่งยางใหม่กันสวยๆเลยนะครับ ก็เป็นตัวดีเซลนะครับดีเซล common rail นะครับ 2,500 cc นะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ กล่องก็เป็นกล่องเดิมนะครับ เดิมทุกจุดนะครับยกเว้นล้อนะครับ นี่คือแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับสภาพสวยๆแม็กขอบ18นะครับใส่ยาง235เป็นยางหน้าขนาด235นะครับขอบ18นะครับสวยๆจัดทรงมาให้แล้วนะครับ จัดทรงแต่งหล่อๆมาให้แล้ว นี่เลยครับ แม็กขอบ18นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ภายในของเขายังสวยอยู่เลยนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ สวยสะอาดนะครับ ใหม่ ไม่ได้มีการดัดแปลงติดเครื่องเสียงนะครับ ภายในยังเดิมอยู่นะครับ นี่ครับ สภาพไม่มีร่องรอยของการติดเครื่องเสียงมาเลยนะครับ เน้นเดิมไว้ก่อนนะครับ ไฟฟ้าหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าหมด กุญแจรีโมทมีเพียงหนึ่งหนอดนะครับ มีแค่ดอกเดียวนะครับ ดูเลขใช้เลขไมล์กันสักหน่อยนะครับ 195,404 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อันนี้คือระยะเลขไมล์ที่เขาใช้งานมานะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะครับ ในนะครับ ก็มีเพียงเครื่องเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่น USB นะครับ แต่ไม่มีจอนะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ เกียร์เก็บของเกียร์กลางก็มีนะครับ สภาพสวยๆครับ แอร์แบ็กไม่มีนะครับ ตัวนี้แอร์แบ็กไม่มี เรียบร้อยดีนะครับ สวยๆเรียบร้อยมาก น่าใช้นะครับ ดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะของเครื่องยนต์ คันหน้าเดิมๆนะครับ คันหน้าเดิมๆ สายเดิมนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล เครื่อง 2005 ไม่มีระบบ ABS มานะครับ เพราะว่าเป็นตัว GLX นะครับ ยังสวยเลยนะครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นเป็นเบอร์โทรนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือจะติดต่อทางช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook Line นะครับ ได้หมดครับ ธนา KP นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปมีรถสวยๆรุ่นไหนมา แนะนำกันก็ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไป ควานหารถกันก่อนครับ รถสวยๆ น่าใช้มีมาให้ชมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ